สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีกรกฎ เชื่อไหม อันนี้คือคลิปที่สามละ ที่อัดของชาวกรกฎไม่สำเร็จ อม ไม่มีเสียงตลอดเวลานะ น่าจะเป็นเทคนิคของหมวยเองแหละว่า อาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยแล้วก็อัดไม่ติดอะเดี๋ยวคลิปนี้ลองดูนะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักในเดือนเมษายนปีหกห้านี้ของชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะหมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ เรามาเริ่มหัวข้อแรกกันเลยนะ หัวข้อของการงานนะคะ การงานชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะ อันนี้คือมาอัดแต่เช้าตรู่เลยนะคะ เพิ่งตื่นแล้วก็งัวเงียมาก ใครอยากเห็นว่างัวเงียของหมวยเพิ่งตื่นเป็นไงก็ดูตรงนี้ได้เลย <laughs> The Hangman ค่ะ เด็กถือไม้เท้า สิบไม้เท้านะคะ อัศวินถือดาบ เด็กถือดาบ ใต้สำรับเป็นราชินีถือถ้วยนะคะ การงานของคุณนะตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนแบบแฮงแมนอะรู้สึกว่าอะไรวะ แล้วก็เหมือนแบบเป็นเด็กที่เพิ่ง เริ่มเริ่มงานใหม่นะตรงนี้นะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยความอึดอัด รู้สึกว่าคุณรู้ในตัวตนของคุณนะคุณรู้สึกว่างานตรงนี้รู้สึกอึดอัดมาก แล้วทำไมมีมีแต่ปัญหารอบตัวจังเลยนะคะ ก็คุณก็พยายามฝ่าฟันปัญหานะคะ ด้วยอัศวิน พยายามทำงานตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดในตัวตนของคุณที่คุณคิดแล้วก็จะทำมันให้ได้นะคะ ในเรื่องของงานตรงนี้นะคะ ไม่ว่ามีอุปสรรคอะไร คุณก็จะพยายามเหมือนเด็กน้อยที่เพิ่งที่เพิ่งหัดเหมือนแบบว่าตัดสินปัญหานะคะ มันจะเป็นแบบเพจเพจคำว่าเพจนี่ก็คือเหมือนแบบการแรกเริ่มการนับหนึ่งใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า ใต้สำรับของคุณน่ะเป็นราชินีถือถ้วย คุณก็เต็มเปี่ยมไปด้วยออกในเรื่องของการให้ เพื่อร่วมงานมีการร่วมมือ แล้วก็มีการเหมือนแบบมีน้ำใจเอื้ออาทรต่อกันอะไรประมาณนี้นะคะ คุณมีความให้เยอะมาก เพราะว่าเป็นควีนถือถ้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหัวข้อต่อมากันเลยดีกว่า หัวข้อของการเงินนะคะ การเงิน คุณกรกฎในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้ โอ้ยไม่ค่อยถนัดเลย เพราะดอลลาร์มาเป็นเหมือนแบบ หมอนรองแขนน่ะ การเงินเป็นสี่ดาบนะคะ ราชินีถือเหรียญ ขออนุญาตนะคะ อืม มา บางคุณแม่มานอนเพกลางโต๊ะ อัญเชิญน้องลงก่อนนะคะ อัญเชิญน้องลงก่อน เป็นสี่ดาบแล้วก็ ราชินีถือเหรียญนะคะ The Moon มาพร้อม The World ค่ะ ใบสุดท้ายเป็น Two of Cups ค่ะ ใต้สำรับเป็น The จาม <coughs> ขออนุญาต แล้วก็ <laughs> เป็นเจ็ดดาบ การเงินพังนะ ที่ผ่านมาการเงินพังนะคะ แล้วก็ แต่คุณก็ เต็มไปด้วยการหาเงิน ไม่ใช่แค่แค่ช่องทางใดช่องทางเดียวนะคะ มีหลายช่องทางที่คุณจะพยายามหาเงินมานะคะ ตอนนี้เหมือนแบบว่า รู้สึกว่าในเรื่องของการเงิน มันก็ถึงเหมือนแบบ energy ที่ผ่านมาด้วยล่ะ เท่าที่หมวยเห็น The Moon นะก็เหมือนแบบว่า มีความอึดอัด มีความอึมครึมในเรื่องของเงิน แล้วก็มีความเสียดายในสิ่งที่เสียไป นะคะ แล้วก็ แต่ตัวคุณน่ะ มี energy ที่ เหมือนแบบมีความสุขในการหาเงินมากตอนนี้ เพราะว่า The World ขึ้นมานะคะ ในในจิตใต้สำนึกของคุณมี The World ขึ้นมา พร้อมด้วยสองถ้วยก็คือเหมือนแบบ มี energy ที่จะหาเงินโลกทั้งใบตอนนี้ ฉันอยากหาเงินเพื่อคนที่ฉันอยากจะพาแบบว่าเพื่อคนรักอ่ะ ฉันอยากจะพา เธอไปทำโน่นไปทำนี่เหมือนแบบว่าเอ่อมี activity ด้วยกันหาเงินไปเหมือนแบบ ให้คนรักของเรามีความสุขประมาณนี้ รวมถึงการที่เหมือนแบบว่า อยากสร้างครอบครัวอยากมีคนคนนี้มาด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นโลกทั้งใบในการหาเงินของคุณเลย มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าการหาเงินทุกคนก็มีจุดเป้าหมาย แต่การหาเงินในจุดเป้าหมายของกรกฎในเดือนเมษายนนี้ก็คือเหมือนแบบว่าเป้าหมายของคุณก็คือในการหาเงินก็คือคนรักนั่นเองนะ ก็ เจ็ดดาบนะคะ คุณก็พยายามหาเงินให้ได้แหละ ไม่ว่าเหมือนเหมือนแบบจะเสียไปมากเสียไปน้อยก็จะพยายามหามาให้ เพื่อแบบคนรักจะได้เหมือนแบบ happy แล้วก็ enjoy ไปกับคุณในในทุกๆอย่างที่คุณหามาให้นะคะ ประมาณนี้ มา มันสอดคล้องด้วยสองถ้วยในเรื่องของความรักแล้ว เราก็ไปต่อเลยนะคะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อของความรัก ชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ตกมาแล้วค่ะ Judgment คือใบแรกก็การันตีเลยว่า คนที่คุณมีใจให้อยู่ตอนนี้แล้วคบอยู่ตอนนี้แล้วเป็นแฟนอยู่ตอนนี้ก็คือคือคือคู่ที่ใช่อะค่ะ The Lover เขารักคุณแล้วคุณก็รักเขามากเลยนะ ช่วงนี้เหมือนแบบเป็นอารมณ์ที่เหมือนแบบ in love คลั่งรักมากนะตรงนี้นะ ค่ะ มีเก้าไม้เท้านะคะ เจ็ดเหรียญ ใบสุดท้ายเป็น จัตตินะคะ ได้สำหรับเป็น The Wheel of Fortune ไม่ต้องกลัวเลยกรกฎ คนที่คุณอ่า คุยด้วย เป็นแฟนด้วย แล้วก็คบอยู่ด้วยตอนนี้คือคู่ที่ใช่ เพราะว่าเอ่อ การันตี แล้วก็ปิดท้ายมาด้วย อ่า เปิดท้ายมาด้วย Judgment และได้สำหรับเป็น The World เนี่ย เอ่อ The Wheel of Fortune เนี่ย ก็คือ คุณเป็นคู่กัน ที่หากันจนเจอ มวยหมายถึงคู่บุพเพสันนิวาส แต่ตอนนี้มันมีอุปสรรคในเรื่องบริบทรอบข้างทำให้คุณอึดอัด ไม่สามารถเต็มที่ในเรื่องของความรักตรงนี้ได้นะคะ เอ่อ บริบทรอบข้างก็เป็นไปได้หมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เวลา เงิน แล้วก็ทรัพยากรบุคคลโดยรอบข้างได้หมดนะคะ ตอนนี้คุณก็เหมือนแบบว่า หว่านเพาะเมล็ดละในเรื่องของความรัก ว่าจะเอาเมล็ดตรงไหน มาเติมเต็มความรักดีนะคะ แต่เร็วๆนี้นะ คุณจะได้มีการตัดสินใจแบบสมเหตุสมผลแหละว่า จะตัดสินใจในเรื่องของความรักอะว่าจะอย่างไรดีนะคะ มันก็ไม่สามารถเพิ่มหรือขยายได้ แต่มวยรู้ว่าคุณกรกฎรู้แหละว่า จะได้จะได้มีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเร็วๆนี้ในเรื่องของความรักนั่นแหละนะคะ แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณกรกฎบ้างเนาะ The Lover คุณรักเขาแล้วเขาก็รักคุณมากนะ ตรงนี้นะ เป็นไพ่ที่สวยงามมาก อะ ลองดู อืม เสียงงเงีย หมวยเชื่อว่าอาจจะเป็นคุณกรกฎหรือว่าคนที่คุณกรกฎคบอยู่ด้วยเนี่ย มีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ก็เหมือนว่า อยากเจอคู่ที่ใช่แล้วก็อยู่ไปได้ตลอดจริงๆสักทีนะคะ คุณมี passion ต่อกัน passion นี่หมายถึง มีแรงดึงดูดในเรื่องของเซ็กก็ได้ในเรื่องของเงินก็ได้ในเรื่องของการที่เหมือนแบบสร้างอนาคตได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มองไปในทิศทางเดียวกันไม่มีการขัดแย้ง กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยนะคะ แต่โดยรวมแล้วดูไพ่นะ น่าจะเป็นเรื่องบนเตียงเสียมากกว่านะคะ Calling in your soulmate สิ่งที่คุณร้องขอเนี่ย มันคือคือไพ่ใบเดียวกัน ร้องขอมาแล้วก็ได้นะคะ มันคือช่วงจังหวะและเวลาและโอกาสที่ใช่แล้วตอนนี้นะคะ เขาเป็นคู่ของคุณน่ะ แล้วคุณก็อยากดูแลปกป้องเขาอยู่ตลอดเวลาด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ได้เจอกันแล้วนะ ตอนนี้นะคะ Unrequited Love นะ หมวยคิดว่าคุณกรกฎน่าจะเป็นคนที่รักเขามากกว่าดูสิ ก้มตัวจูบมือแต่เธอก็เหมือนแบบอะไรนะ อะไรประมาณนี้ ออกตัวแรงนะคะ รักคุณแฟนมาก แล้วก็มีความหึงหวงด้วยนะ ชาวกรกฎน่ะ เหมือนแบบ หึงหวงอ่ะ ไม่ไม่อยากให้ใครมายุ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็อยากให้เขาหรือเธออยู่ติดตัวติดกายตลอดเวลานะคะ ไม่ให้ห่างสายตาไปไหนด้วยนะ อืม ใต้สำรับนะคะ ก็เป็นคู่ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแหละตอนนี้นะคะ จะมีความห่างเกิดขึ้นด้วย ไม่ว่าด้วยเรื่องของงาน ไม่ว่าด้วยเรื่องของอะไรนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ จะได้มีการห่างกัน แต่ก็ความรักก็ไม่ได้หนีหายไปไหนเนาะ เรามาดูต่อเลยนะคะว่าคำตอบของนางฟ้าเนี่ยนะคะ จะให้คำตอบในเรื่องความรักกับคุณกรกฎว่าอย่างไรบ้าง เด้งออกมาเลย in the near future นะคะ Get more information นะคะ Within the next few weeks อ่ะ <coughs> Perfect timing Compromise อย่างที่บอก ใต้สำรับดีกว่า Big happy change อย่างที่บอกเร็วๆนี้คุณจะได้มีการตัดสินใจอย่างสมเหตุสมผลในเรื่องของความรัก อาจจะเป็น จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ แล้วก็เร็วๆนี้ในอนาคต คุณได้ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของความรักเรียบร้อยแล้ว ผลทุกอย่างจะปรากฏในจำนวนสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์ สามสัปดาห์แล้วแต่นะคะ ก็เวลานี้คือเวลาที่ใช่แล้วที่คุณควรที่จะตัดสินใจได้แล้วนะคะ อืม แล้วก็ไม่ต้องกลัวเลย ได้มีการเลื่อนหรือเปลี่ยนสถานะ ป่าวประกาศให้โลกรู้แน่เลยว่า คนนี้คือแฟนของฉันและฉันรักก็ห่วงมากด้วยประมาณนี้นะคะ สำเร็จ สำเร็จนะคะ ถ้า บอกรักใครก็บอกไปเลยนะตอนนี้เขาเขาบอกว่า perfect timing แล้ว คือเวลาที่ใช่ แล้วก็ถ้าอยาก จะแพลนในเรื่องครอบครัวหรืออนาคต ตรงนี้ก็เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่คุณจะต้องพูดกับคนรักว่า เอ้ย อยากจะทำตรงนี้ ตรงนี้ด้วยกัน คุณโอเคไหม ถ้าโอเคก็ไปต่อได้เลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า ชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลกับคุณกรกฎบ้างนะ ความรักดีนะคะ ดีอันดับหนึ่งในสามหัวข้อเลย งานก็มีอุปสรรคบ้างนะคะ เงินก็มีอุปสรรคแต่ก็หามาได้เพราะว่ามีความรักจรรโลงใจให้กับคุณกรกฎ ความรักเด่นนะคะ เดือนเมษายนนี้ Aquarius ค่ะ ราศีกุม Aries ราศีเมษ และเจมีไนน์ ราศีเมถุน ก็ธาตุลมมาเด่นนะคะ มีกุม มีไฟ เมษ แล้วก็มีมิถุนลมนะคะ ก็ ดูเป็นแบบโดยรวมทั่วไปนะคะ ดูเป็น general reading อาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวกรกฎบางท่านนะคะ ก็ อย่าดูซีเรียส ดูหมวยเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ดูความบ้าบอ ดูความขาว ดูความออร่าไปก็แล้วแต่ everything นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูลึก ดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ที่แม่นยำจริงๆ ก็ทักไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้นะคะ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ของหมวยด้วยนะคะ มูเตทารอตบายหมวยนะคะ มากดไลค์ กด Subscribe แล้วก็มาไลค์ มา มาคอมเมนต์กันเยอะๆเนาะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะว่าหมวยมาแล้ว มูเตทารอตบายหมวยมาแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ ถ้าชาวราศีกรกฎ คิดตัดสินใจอย่างมีเหตุผลแล้วนะคะ ก็เปิดเผยเลยว่าคุณจะมีเขายังไง นะคะ บอกคนรักของคุณให้เข้าใจนะคะ จะมีเขายังไงจะเดินต่อไปด้วยกันยังไงนะคะ แต่ที่สำคัญคุณกรกฎเป็นคนขี้หึงขี้หวงแฟนมาก ถ้า รักมาก <coughs> คุณกรกฎก็จะบอกเลยว่าคนนี้เป็นแฟนของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะเป็นคนแบบนี้เลยนะคะอ่ะ ก็ดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็ไม่ต้องเครียดมากนะคะ รักษาสุขภาพแล้วก็ happy ending ในเรื่องของความรักนะคะ บ๊ายบาย